สัก1 นาทีนะ หลังจากทำวัดเสร็จแล้วก็ยืนต่อหน้าพระประธาน แล้วก็หลับตาลงให้เห็นพระประธาน สัก1 นาที คือการยืนนี่ไปเรานั่งนานๆพอให้ยืนขึ้นมันก็ดี เหตุให้เลือดมันลงนะเลือดมันลงขา โอเคครับ นี่ก็จำวัด แล้วก็ติดตามชม ติดตามรับชมรับฟังในเรื่อง เทศนาธรรมต่อนะ ก็ถึงสัญญาวิโมกข์ในหัวข้อสัญญาวิโมกข์ในเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะโยมแล้วก็ติดตามชมในช่อง TikTok Live หลังจากนั้นก็จะอัปโหลดไปที่ช่องแดงนะ ญาติโยมก็ติดตามอาตมาด้วย คือสิ่งหนึ่งที่อาตมาจะพูดให้ฟังก็คือว่า สิ่งที่ญาติโยมบางท่านบางคน คนที่ยังมองไม่เห็นสัจธรรม มันก็จะพูดยาก แต่คนที่มองเห็นแล้วเนี่ยก็จะพูดง่าย คนที่มองไม่เห็นสัจธรรมคือความเป็นจริงอ่ะ บางคนยอมรับความเป็นจริงบางคนไม่ยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่เราทำคือความเป็นจริงแล้วก็ปัจจุบันด้วย คือสิ่งที่เป็นความเป็นจริงแต่บางท่านบางคนไม่ยอมรับความเป็นจริง มันก็เลยทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ เดินทางใครทางมันนะพุทธเจ้าบอกว่า เดินทางใครทางมันคนใดที่เดินไปเจอทุกข์ก็ต้องเจอทุกข์ไม่สามารถที่จะดึงคนที่จะขึ้นจาก โคลนตมตัวนั้นได้นะ ถ้าไปตกโคลนตมแล้วมันจะขึ้นไม่ได้ เราช่วยเหลือไม่ได้นะ เพื่อตนแลเป็นที่พึ่งของตนเราเกิดมาคนเดียวก็ไปคนเดียว เกิดจากท้องแม่มาเนี่ยเราก็มาคนเดียว นะ เรามาโตมาเป็นหนุ่มเรามีเพื่อนพ้องน้องพี่ตอนที่เราโตแล้ว แต่เวลาเราตายเราก็ไปคนเดียวเกิดคนเดียวตายคนเดียวเห็นไหม มันไม่ได้ไปด้วยกัน สังเกตดูนี่คือพระไตรลักษณ์ พุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่ให้ยึดมั่นอัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกขังก็คือความทุกข์ ทุกข์หลายๆอย่างทุกข์เพราะหนี้ทุกข์เพราะลูกตายเสียเมียตายจากเห็นไหมล่ะนั่นแหละฉะนั้นบุญกุศลที่เราจะสร้างก็คือคุณงามความดีที่เราจะสร้างสั่งสมไว้ ในการสวดมนต์ไหว้พระไม่ใช่สร้างคุณงามความดีนะ มันมีมากกว่านั้น ในอานิสงส์ในการสวดมนต์ไหว้พระไม่ใช่ความดีนะไม่ใช่แค่นี้นะ มันมีมากกว่านั้นความดีที่เราจะทำในโลกใบนี้ ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้บอกว่าได้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ได้บุญได้กุศลไม่ใช่ ได้นั่งสมาธิเจริญภาวนาไม่ใช่ยังไม่พอ ยังไม่พอความดีตัวนี้ยังไม่พอมันมีเยอะมาก นะเยอะมากแต่เราก็ต้องสะสมวลนิดจิตแจ่มใสไปเรื่อยๆใช่ไหม วันนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้นอนหลับฝันดีแล้วก็มีพละกำลังแข็งแรงมีเงินมีทองชับจ่ายใช้สอยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเฮงๆปังๆกันทุกคนมีเงินปลดหนี้ปลดสินกันโยม นะก็ขอเจริญพร